สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
ก็มา ทำด้านนี้ โอเคนะ1 2 3 1 2 3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันพุธที่ 6 เมษายน 2565 นะครับ <coughs> นะตามปฏิทินโหรนะ ขึ้น6ค่ำเดือน5ปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ นะให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับกับ FC นะแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะครับสำหรับท่านที่สนใจในการดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับด้วยสติและปัญญาต่างๆนะก็ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขนะเหลาเอี้ยปอห่อตังตัง นะมีโชคลาภกันทุกๆคนเลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะสำหรับผู้ที่ฝันใน และอันนี้ขึ้นขึ้นเว้ยขึ้น6ค่ำ นะในความฝันใน วันเนี้ยก็ไม่ได้แปลว่าดีหรือร้ายประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆ นะถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ให้เก็บไปไว้เป็นความลับดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะฝันดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ นะก็ให้คุณสังเกตในความฝันไว้นะครับแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเอา นะถ้าคุณโชคดีก็มีโชคลาภไป นะประสบผลความสำเร็จในทุกประการนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าหรือการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ ถ้าคุณมีชุดใหม่มานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับถือว่ามีสุขมากเปลี่ยนชุดใหม่ได้ สาหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท นะ ตัดเล็บ วันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธ ก็จะมีสิริสวัสดี นะในดวงชะตานะครับ โอเคนะอันนี้ เดี๋ยวก็คุณก็จะเห็น รูปบนหน้าจอนะครับต่างๆเนี่ยนะ ที่จะเป็นพระคาถานู่นนี่นั่นใช่ไหม พระคาถาต่างๆนะมีทั้งดาว อาทิตย์ดาวจันทร์นะดาวอังคารดาวพุธพฤหัสบดี นะครับแล้วก็ดาว พระศุกร์นะ แล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยนะเป็นบทสวดพระคาถาต่างๆนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะนำไปบูชา ได้นะ สวดพระคาถานู่นนี่นั่นพอดาวอะไรที่มีผลในดวงชะตานะครับ ตายเล็บไปไหนวะเล็บไม่มีเว้ย <laughs> อะไรเนี่ยมันของกะได้เล็บไม่มีเว้ย <laughs> Accident แค่ โอ้ย แหมต้องตัดทีเวทีเล็บไว้เล็บยาวก็ยาวยาวนั่นพี่จะตัดนะ แต่พอเวลาตัดเล็บเสร็จนะตัดซะแหมตัด แทบจะตัดนิ้วไปเลยนะ สั้นเหลือแต่กระดูก <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพนะ น้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินเจอลิน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำสปอร์ นะเป็นน้ำสปอร์นะครับซึ่งมีสารไทเทพีนเนี่ยซึ่งเป็นสารที่ มีปริมาณสูงนะที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย นะครับนะให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่า มีกำลัง นะมีพลังที่จะสู้ชีวิตต่อไปไม่ว่าคุณจะพบเจอกับสิ่งใดก็แล้วแต่ นะครับนะ โอเค อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะมาถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุนะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใครหวังเงินก็ขอให้ได้เงิน ภายใน24ชั่วโมงสาธุ ในเงินนะ24ชั่วโมงอะ <laughs> อะไรวะ ขอให้ได้แล้วกันได้ CMC ใบที่72นะ72นะครับ นะอากาศเปลี่ยนแปลงตื่นแต่หูแบบตอนแรกก็เอ๊ะมันยังไงวะ มันจะร้อนหรือจะหนาวถูกไหมพอตื่นมาโอ้โห เย็นมาก ตื่นมาเนี่ยนะแข็งไปหมดเลยนะนะ ขาแข็ง แขนขาแข็งไปหมด นะโอ้ยเย็นรู้สึกแบบตื่นมาเนี่ยนะ กำเหมาร่างกายมันกำเหมานะ ไม่รู้ <laughs> จะป่วยไม่ป่วยไม่รู้นะ <laughs> มึนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ สรรพสิ่งนะครับไม่เป็นไปตามที่คุณหวังนักเพราะให้คุณต้องมีความตั้งใจและมุ่งมานะต่อไปให้ดีที่สุดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพศรัทธานับถือจะปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของคุณ นะครับ ความคาดหวังเนี่ยนะ ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้นะคิดสิ่งใดก็สมหวังในทุกประการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่อาจารย์ได้ดูดวงชะตาไปเนี่ยนะ คือดวงชะตาของคุณเนี่ยอยู่ในจุดจังหวะที่ดีมากๆ 100% นะครับประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าปล่อยให้โอกาสที่ดีๆหลุดลอยมือไป โอกาสมาแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือบุญกุศลครับ ถ้าคุณมีบุญกุศลเต็มที่ ยังไงคุณได้แน่นอน จากสถิติเนี่ยนะครับจะได้มากได้น้อยเนี่ยนะมันได้อยู่แล้วแหละนะหรือในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมาบดบังคุณอยู่ก็ได้มันก็จะบั่นทอนไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถืออะไรก็ตามถ้าคุณสนใจที่จะอัญเชิญเข้าบ้าน นะให้คุณติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับไปให้ นะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ความรักความรักของคุณเนี่ยนะครับคุณต้องตั้งอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงต่อไป ต้องมีความจริงใจคุณจะพบกับความสุข แล้วก็ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้นะครับ ในช่วงแรกอาจจะขาดทุนนะแต่ต่อไปคุณจะรับผลกำไรที่ดีขึ้น มาพูดถึงการสมัครงานเนี่ยยังไม่สามารถหางานทำได้ในช่วงนี้ต้องรอก่อนนะครับ มาพูดถึงคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักคะแนนสอบนะ ดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ค่อนข้างอาจจะหนักนะครับแต่ก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกตินะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคโลหิตจาง นะแล้วก็ ร่างกายกับหัวใจอ่อนแอนะครับแล้วก็ระบบการย่อยอาหารนะ ในดวงชะตานะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายก็ สำคัญนะ บางคนอาจจะชอบกินเนื้อ คือกินเนื้อมากเนี่ยมากเกินไปเนี่ยร่างกายจะเป็นกรด นะครับ แต่ถ้าคนที่กินเจหรือกิน เขาเรียกว่าอะไรนะกินแต่ผักอ่ะ กิน ชอแล้วบอกว่า <laughs> เรียกว่า กินเจชอบกินผักอ่ะ ประมาณเนี้ยนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นด่างร่างกายจะเป็นด่างเพราะคุณกินผักเยอะใช่ไหม ทุกวันนี้อาจารย์กินสมุนไพรเยอะนะ อาจารย์กินสมุนไพรเนี่ย 5-6 ชนิด นะเห็ดหลินจือเนี่ยเป็นหลัก นะกินนู่นนี่นั่นเสริมต่างๆนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะกินอาหารไม่ครบ5หมู่นู่นนี่นั่น นะครับคุณกินหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5กินหมดหมู่แล้ว ก็ต้องย้ายจังหวัดไปกินหมู่ต่อ <laughs> นะ คือกินอาหารไม่ครบ5หมู่เนี่ย ตอนนี้อาจารย์ได้ เอาสั่งสมุนไพรมาตัวหนึ่ง นะครับก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่า ได้เป็นแบบเป็นแคปซูล เขาเรียกว่าเป็น superfood นะเป็น superfood ก็คือเอามากินวันละเม็ดเอง ประมาณ400มิลลิกรัมนะ ของยี่ห้ออะไรจำยี่ห้อไม่ได้อีกนะครับกินวันละเม็ดคือเสริมอะนะก็เหมือนกินผักอะ มันเป็นรู้สึกเป็นอาหารเสริมมากกว่านะอาหารเสริม นะครับเหมือนกินผักอะก็เป็นตัวแทนผักผลไม้นู่นนี่นั่นคุณอาจจะกินแบบไม่ครบ5 หมู่ประมาณนี้ถูกปะ อาจารย์ก็เอาเนี่ยเอามาเสริมเพื่อให้ กินไปเนี่ยร่างกายให้เป็นด่างให้เลือดเป็นด่างนะสุขภาพจะได้ดีขึ้น นะครับก็จะได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรจะได้แข็งแรงนะ แต่ต้องกินทุกวันนะคือคนที่กินสมุนไพรต่างๆบำรุงร่างกายเนี่ยก็ต้องทานทุกวัน นะครับของอาจารย์เนี่ยกินทุกวันเลย นะ <laughs> จะได้ร่างกายแข็งแรง นะแข็งแรงมีความสุข โอเคเพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว Today กันเลยนะครับ ดวงชะตาประจำในวันนี้ นะ พูดถึงในเรื่องของสีเนี่ย สีที่ควรเว้น ให้เว้นสีชมพูนะครับ สีชมพูไม่ดีในดวงชะตา สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวฟ้าดำส้ม สีที่ดีสุดเลย ในวันนี้ นะครับก็คือสี แดงสีแดงไม่สีดำดีสุด สีดำดีสุด นะครับสีดำสีทองสีสีโกโก้ได้สีที่รองลงมาคือขาวเหลืองได้ฟ้าได้ นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับฉะนั้นดวงตามวันเกิดเนี่ย คนที่ไม่ดีก็คือคนเกิดในวันอังคาร ชาวราศีเมษและพิจิก นะ ให้ระมัดระวังความเสียหายต่างๆอุปสรรคข้อกรรมต่างๆนะอุบัติเหตุ เครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยต้องระวังเลย ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับประเภทพวกนี้ นะคือบางทีคุณทำบนเพลินเนี่ยอยู่ดีเครื่องจักร ลากคุณเข้าไป ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับไม่ไปเสียใจร้องไห้อยู่เลยตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะแม่ดูตามคลิปเนี่ย <laughs> มันเชื่ออันตรายซะเหลือเกิน นะต้องระวังนะครับในวันนี้นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ จากอบายมุขต่างๆความเชื่อความศรัทธานู่นนี่นั่น จะนำพามาซึ่งความสุข นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูกุมรักดวงเมืองเนี่ยและเป็นลาภะกุมรัก นะครับคือดวงบางคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะสายมูยังไงคุณดีตลอด1 ปีแน่นอนตามวันเกิดของคุณ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาดิติ นะครับในดวงชะตาแต่ก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ซึ่งดาวพุธโคจรเข้าร่วมราหู ยาวนานมาก <laughs> มนไปถึง ถ้าจำไม่ผิดประมาณมิถุนายน ก็ตีแล้วสิ้นเดือนไปเลย <coughs> นะต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา ต่างๆอ่านก่อนเซ็นหรือในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะครับอาจจะพูดไปแล้วอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังนะ ต่อมา คน เกิดในวันอาทิตย์นะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะครับในดวงชะตาต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ คุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตานะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสัญญาหรือทำธุรกรรมนิติกรรมต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ให้ระวังสุขภาพ โรคพยาธิเกี่ยวข้องกับการปวดตามข้อ ลำไส้ภูมิแพ้ ต่างๆ <coughs> นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดี คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์คุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จนะ น้ำหนักก็จะขึ้นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ งั้นตามดวงชะตาในวันนี้ก็เหมือนเดิม ก็จะดาวเสาร์ไม่ดีนะครับติดพิษสุนัขอยู่ ดาวพระเกตก็ยังเสียอยู่ นะและดาวที่เสียเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือดาวพุธ เดี๋ยวบอกเอาแยะ <laughs> เดี๋ยวชาวราศีเมถุนราศีกันมาบ่นอีก โอ้ย จะมีปัญหาอะไรเกิดนักหนาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระวัง พิษนาค นะภัยทางน้ำต่างๆหรือสุขภาพคุณอาจจะมีแผลเรื้อรังรักษายาก ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งสุขภาพเป็นสำคัญ นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 17:30 น.เป็นต้นไปโดยประมาณ นะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ โอเคมาเริ่มต้น ชาวราศีเมษ ราศีเมษนี่มีดาวหลายดวงกุมลัคนาคุณ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ฝัน รีบรีบฝัน ชาวราศีเมษ หลายคน <coughs> นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยนะที่อาจารย์ทำคลิป เลขนำโชคไปเนี่ย นะครับคือถ้าอาจารย์ไม่ได้มีฝันอะไรนะมันก็จะปกติ ถ้าไม่ได้ฝันนะ ถ้าใครติดตามคลิปอาจารย์มาโดยตลอดหรือดูดวงรายวันเนี่ย ถ้าฝันอะไรอาจารย์ก็จะบอกให้ฟับ แล้วคุณก็ไปตีเอา พูดมากไม่ได้ อย่างเช่นในวันที่30เนี่ยที่อาจารย์ได้บอกตัวเลขคุณไป มันจะมี1956 08นะอาจารย์บอก19ไปมันออก18บน แล้วชาวรา ก็เนี่ยราศีเมษเนี่ยราหูกุมรัก ดาวอาทิตย์เป็นเลขแอบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแอบไง มาก็ได้ไม่มาก็ได้เห็นไหม มาทั้งแอบ8แอบ0 <laughs> อ้าวแหมอาจารย์ก็ถึงบอกไงเลขแอบเนี่ยนะก็เคยแนะนำเคยบอกไปแล้ว นะว่าแอบเนี่ยดูอย่างไรนะอาจารย์ก็จะบอกไป โอเค อันนี้ การงานวันนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันอาจจะมีความลังเลโลเรนู่นนี่นั่นนะ ชาวราศีพฤษภกลุ่มตัวเลขซึ่งเป็น9840เนี่ยนะ ตรงเนี้ยมันเป็นเลขแอบสำหรับคุณ นะเพราะฉะนั้นก็จับตาดูไว้ด้วยนะครับ ในด้านของการงานของคุณเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะ ในเรื่องของ การเงินของคุณเนี่ยก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะในดวงชะตาแต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยนะครับ ความรักให้ระวังปากเสียงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยนะดวงชะตาคุณเนี่ยจะส่วนมากจะมีโชคลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของโบราณนู่นนี่นั่น การงานในวันนี้ดี ความรักให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงนิดนึง นะครับส่วนในเรื่องของ การเงินของคุณก็ถือว่ายังมีรายจ่ายอยู่นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ <coughs> ราศีกรกฎเนี่ย ถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา นะครับในด้านของการงานในวันนี้ไม่ค่อยดีมีปัญหาอุปสรรคนะ ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับ ลูกค้าด้วยนะครับการเงินวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มากถึงจะได้เงินได้ทอง นะต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับการงานถือว่าคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงานเกิดขึ้น นะครับบางคนในเรื่องของความรักอาจจะพบเพื่อนเป็นคู่ก็ได้นะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ในเรื่องของการเงินนะครับถือว่ามีโอกาสประสบผลความสำเร็จให้ระวังในเรื่องของเอกสารหรือคำพูดคำจาด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันวันนี้ดวงคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง ระวังสุขภาพให้มากนะครับ ส่วนการเงินก็เก็บเงินไม่อยู่ถือว่ามีรายจ่ายนะ <coughs> ระวังปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยนะครับการงานในวันนี้ของคุณเนี่ย ถือว่ายังมั่นคงอยู่ถ้าคุณติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับในด้านของการเงินการทองก็จ่ายแหลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ จะมีปัญหากับญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะครับคือบางทีปัญหาญาติพี่น้องมันไม่จำเป็นซึ่ง ซึ่งจะอาจจะส่งผลในครอบครัวของคุณ อย่างเดียว มันอาจจะญาติพี่น้องคุณฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นก็ได้ ซึ่งมีปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่ นะครับ คุณก็อย่าไปคิดมากนะ บางคนคิดมากโอ้ย พ่อแม่เนี่ยบอกคนใกล้ตัวหรือเปล่าตายแล้วแย่แล้วเนี่ย คือมันไม่จำเป็น นะครับ คุณก็ต้องไปเช็คดูว่าญาติพี่น้องคุณเป็นอย่างไรโค่นเงาสักการะนะ ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นนะยังอยู่กันเยอะไหม เขาอาจจะมีปัญหาอะไรในส่วนตัวของเขาก็ได้นะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะ ดวงชะตาของคุณนะครับ ในด้านของการงานเนี่ย ดาวพระอาทิตย์ในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องทำให้ดีสุด นะส่วนในด้านของการเงินของคุณถือว่าดีนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ให้ระวังเพื่อนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องระวังนิดนึงในดวงชะตา ในด้านของการงานเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยต่างๆนะ ให้ระวังมันจะมีปากเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ แต่ในเรื่องเงินเรื่องทองถือว่าจะมีสิ่งที่ดีมีโชคลาภเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับ การงานอาจจะพบกับความเสียหายได้ก็ต้องระมัดระวังให้มาก นะ แต่ในเรื่องของเงินทองก็จะประสบผลความสำเร็จ มีเงินทองเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนเนี่ยการเงินวันนี้ไม่ดีนะ ต้องระมัดระวังให้มาก ถ้าคุณนัดหมาย ในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ ในด้านของการงานค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับชะตาชีวิตคุณอีกไม่นานก็จะดีขึ้นนะ โอเคครบ 12 ราศีนะ มาเดี๋ยวมันจะเสกมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชึบ ใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่ม เจ๊หงอซาสีหงอชิบเปิดก็จับใบที่1วันนี้คุณได้ฟับ <coughs> The Tower ให้ลองอุบัติเหตุนะครับไม่ควรไปปีนที่สูงที่ไหน นะการงานคุณอาจจะมีอุปสรรคนะครับต้องระวัง การเงินระวังเสียทรัพย์นะส่วนความรักของคุณเนี่ยจะพบรักแบบกระทันหันนะครับก็ถือว่ามีโอกาส ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า5ไม้เท้า ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานของคุณนะครับ การเงินคุณอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะ ส่วนในด้านของความรักให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้พระ5ดาบ นะ คือดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การไปรับภาระแก้ไขปัญหางานให้กับคนอื่น ทั้งที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ นะในเรื่องของการเงินก็ระวังเงินหายมีรายจ่ายอย่างไม่คาดฝันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคุณจะมีความรู้สึกซึ่งผิดหวัง นะเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์กับคุณสักเท่าไหร่ ของคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ